สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี มรเพชรลำเพลินสู้บุญครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ้วดที่เข้าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็ได้รับมอบหมายจากป้าหน่อยมาเลยครับป้าหน่อยใส่ผ้าไปรอใส่น้อมาเลยครับป้าหน่อยว่างๆป้าหน่อยขายของมาเลยครับ ขอบคุณและพิจารณาการครับสองเจ้ามือใหญ่ครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้บ่าวยาเส้นและก็แม่บีครับวันนี้ แม่บีไม่ได้สี่มอบให้ จากคนแม่บีแม่บีสี่คนบ่ ห้ากับลูกตู่กับป้าหน่อยด้วยเนาะเออเอากับผู้บ่าวยาเส้นครับขอให้เจ้าภาพทั้งสองท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเย็นเป็นสุขปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเด้อคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับ ร่ำร่ำรวยรวยทวีคูณทวีคูณทวีคูณครับ ผู้บ่าวยาเส้นให้น้องเมย์ครับ แต่ว่า แม่บีเนี่ยจะมีน้องนิก แล้วก็จันลอยแล้วก็น้องอาแล้วก็น้องอุ้ม จวดแล้วก็ลุงตู่ป้าหน่อยครับ เอา ตอนนี้ก็ช่วงไปช่วงตลกครับลุงตู่ก็ว่างงานแล้วครับเพราะเก็บของเกือบหมดแล้วครับเนี่ยเหลืออีกช่วง ชุดหนึ่งของแม่พรครับ แล้วก็สิเบิดพระนาทีแล้วนะครับแล้วก็ สิเก็บเต้นนะครับพี่น้องครับ เอา ตามลุงตู่มาเหมือนครับโอ้ยเครื่องเสียงมันนี่สุดยอดครับหาวคักหาวคักมันนะครับเครื่องเสียงมันนี่สุดยอดสุดยอด จวดเลย นะตามลุงตู่มาครับ เครื่องเสียงหาวคักมันครับม้วนมันครับ ในรอบลายมืออยู่ครับมันนี่ครับรู้สึกว่านี่ก็คนมิกเสียงเอาอยู่เอาอยู่ครับอาจารย์โต้งอาจารย์โต้งลูกน้องสร้างไพ่ขึ้นเอาครับ เครื่องเสียงชุดยกของปลาแขกครับ ตามตัวมาครับ เดี๋ยวจะพาไปแจกพวงมาลัยก่อนครับ ขอบคุณแม่บีกับผู้ใหญ่ยาเส้นเด้อครับโอ้ยจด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 ครับ อ่ะตามมาครับ ตอนนี้ชุดอันนี้ก็สิเหลืออ่า ชุดช่วงของแม่พรอีกชุดหนึ่งแล้วก็สิเบิดแล้วครับ หน้าที่ก็จะน้อยก็สิได้พักผ่อนแล้วลงตัว ช่วงนี้ผมมีเวลา ถ่ายคงถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับที่จะไลฟ์สดอย่างเดียวครับ ตากล้องจักอยู่ไสครับ เมื่อนี้ทีมงานเท่าแตกกระจายนะครับเมื่อนี้ เพราะว่าพื้นที่มันแฉะครับใต้เวทีสิบ่มีพายุจะคนนะครับใต้เวทีนี่ วันนี้ทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเขาเรา อ่า ได้รับหน้าที่ครับมาเป็นดอกไม้ประดับงาน ในงานบุญบวชนาคครับ อยู่ที่ครับผมรับบุญบวชนาคอยู่ บ้านตากาครับตำบลกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับนะครับ หลังจากที่ล่ำแล้วมื่อนี้มื่อก็เสียหน้าที่ของสาวน้อยเพชรแพงครับ เมื่อเช้าเดินทางมาเลยโอ้ยท้องฟ้าครึ้มครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆก็ท้องฟ้าก็เริ่มเปิด ตอนค่ำมากก็ครึ้มคือฝนสิตกอีกแต่ว่าก็ปลอดโปร่งครับ อ่ะตามมาครับตามมาครับ อ่าจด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  ขออนุญาตครับขออนุญาตครับกอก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 ครับ จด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  เต้นนี้ เต้นนี้อยู่กันกี่คนเต้นนี้
สามคนฮะ
สามคน
พี่อาด้วย
มี มีใครบ้าง
ฮะ
มีใครบ้าง
พี่อาพี่อุ้มฮะ
พี่อาพี่อุ้มโอ้ครับ มันอย่างเนาะก็ใส่นิ้วก้อยอย่างสี่เนาะคือออกยากคือแบบนี้เอาถือให้พ่อหน่อยถือให้พ่อหน่อย
อันนี้ของอันนี้ของใครบ้างฮะ
ถือให้พ่อก่อน
มีมีรางวัลข้างเคียงไหมคะ
น่าจะมีอยู่นะอันนี้ไม่บีเอารางวัลใหญ่ก่อนเนาะ <laughs> โอ้กล้องกล้องเริ่มงุ่มตุ้ยแล้วครับ อันนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอา จวดจวดครับขอบคุณแม่บีนะครับที่ให้ลุงตู่กับป้าหน่อยเป็นภาระหน้าที่มอบรางวัลน้ำใจให้น้องๆลูกๆครับ
ขอบคุณแม่บีมากมากครับ
ขอบคุณมากระบอก น้องอาอุ้มกับน้องอามาด้วย คนละพวงคนละพวง
พี่อุ้มกับพี่อา
ครับ คนละพวงคนละพวงเอา
อันนี้จากใครคะ
จากแม่บีครับผมเอา อ้าวคนละพวงคนละพวงครับ
นะคะ
ครับผมอ้าวน้องเล็กมางานน้องเล็กอ้าวขอบคุณแม่หน่อย
คุณแม่บีมากมากครับขอบ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวมันหมานนะมาแรงมันหมานเด้อเอาจวดๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าวต่อไปก็สิเหลืออีกสองคนครับพี่น้องครับ สองคนให้มาแล้วอีกสองคนกับลุงตู่กับสบายเบื้องหน้าพิธีจะน้อยครับวันนี้ น้อง เม่ คันว่ารถเม่ก็จะเป็นอีกคนนึงน้องเม่ก็จะเป็นอีกคนนึงนะครับพี่น้องครับ น้องเม่เนี่ยจักกลางเต้นใส่เนาะน้องเม่เหมือนทีมงานเขาแตกกระจายครับ เพราะว่าพื้นที่มัน บ่อำนวยครับ
สังคมก็อยู่ยากคุณจ๋า
เออว่าคือว่าโซเชียลมันหลาย
แม่น
สังคมมันยุ่งยากทุกคนไก่ไม่ได้ดอกมีอย่างไรเนี่ยบอกเชื่อมจิตเชื่อมใจ อย่างนี้อะไรอะไรเนี่ย
อะไร
เชื่อมมันทำไมไปจำแล้ว
อะไรจะเป็นให้อาจารย์ร้อยครับตอนนี้ครับนี่ ผมเอ๊ะช่วงมันกำลังเรียนตลกพอดีเพื่อเพื่อเสียจากไหนครับอาจารย์ร้อยครับเนี่ย
อยู่ยากที่ไหนล่ะกันน้อยสังคม
สังคมอยู่ยาก
เสียจังไหนวะสังคมอยู่ยาก
ตามมาตามมาครับ
ข่อยว่าสิใหญ่ไปอยู่ตาก้อนหนองไข่ไปยังไง
มันมันคนละอันมั้งสังคม สังคมอยู่
โอ้สังคม
ไปหน้าไปที่มาได้คนหลายครับพี่น้องครับ
อันมาแต่ในวัดนี่แหละเขาไปนั่งเล่นน้ำพระอาจารย์เพิ่น
โอ้
เออไปนั่งก็ไปเห็นแม่ซี่กินเน้นแหม
เอามามาสร้างมาแต่ไม่สิยังสิกินเนี่ยสิกินเนี่ยกินเนี่ยอย่างนั้นแท้
ห้องห้องอาจารย์ลอยนะ ห้องอาจารย์ลอยนะ
แม่ซี่ปเก้าเน้นปแปดแม่ซี่ก็กิน
เอา อาจารย์ลอยอาจารย์ลอย
อ่ะโดนกูดิแม่ซี่ก็มีเลยไพ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนทราบว่าจะมาในห้องนะ
เฮ้ยน้องจะบอกได้ว่า มาอะไรดีละกันหน่อยคือว่าปีนี้นะเกณฑ์ทหารมันกะอันรุ่นเขาเกณฑ์ไปหมดแล้วพูดดูไฟอย่างว่าโอ้ยหนอบอกแก เขาเกณฑ์ไปหมดแล้วแต่ก่อนสงกรานต์
เออ
ไอ้คืออันย้อนหลังนี่คือว่าซุ่มกับพักมาหลายปีกันแล้ว
คนหนาไปที่หลายเลยนะครับวันนี้ครับ
แม่เขาว่าอยาก เขาว่าอยากเป็นเขาสิเรียกลงไปเจ้าดอกจ้ะ
พากันนั่งเต็มหมดแล้วครับข้างล่างก็ยืนครับ แต่ว่าหนาลำโพงเนี่ยมันไม่มีคนลุกเต้นเลยลำโพงครับแต่เอาไว้ให้คนเต้นครับเนี่ย
เสียไปหลายแล้ว เขาว่าอยากเป็นให้ไป ทานรถให้ไปรอดเข่งรถเท่าไปพิการนี่ดู
เดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างโอ้
พิการมองไหน
หลวงพี่ก็นั่งไปได้บ่งก็สร้างไว้หลวงพี่ป้าอาจารย์ครับพี่น้องเบิ่งดู
เอานิ้วก้อยไปไงกันน้อยก็นิ้วโป้
มาให้กำลังใจครับก็จวดคักคนนะเรื่องๆครับ
จ้า นิ้วโป้นิ้วใหญ่โป้นิ้วก้อยบ่
นั่นน่ะพิการ
มันก็ยังได้เป็นจ้าอยู่หันเนี่ย
นี่ แต่เป็น
เอาจังนี้จะได้แล้วแต่ว่าผักพร้อมแล้วต่อไปแล้วก็คือถ่ายจับไปดำไปแดงเลยขาหน่อย
ที่โอ้จับไปนะ
โอ้ยเป็นหยังขาหน่อย
เพราะท่านได้นอนแต่เมื่อคืนนี่ได้เลย
เป็นหยังคืออะไรนอน
เบิ่งไปเล่เด้อ
บ่เป็นหยัง โอ้ยเอาเนี่ย
โอ้ย
นี่มันนี่มันนั่งนั่งนี่ขาหน่อย
เจ้ากินพญานาคเนี่ย
พญานาคกับพญานาค
จ้าสินี่มันคือหัวอีอุ้มแท้
อันขับขับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นเอิ้นที่บุญ
ฮะ โอ้นั่น
เอิ้นไปเอิ้นข่อยไม่เอิ้นเจ้า
เอิ้นไป
เพิ่นเอิ้นเจ้ายังมาเศร้า
โอ้ย
ฮะ โอ้ประกาศหาแม่เดี๋ยวมาดูบักลา อันแม่แม่ก็พอผู้ใดเสื่อมกันแล้วก็เห็นลูกเห็นเต้าเนี่ย ฉันจะเสื่อม
คนหลงกันคนกัน
ลงกันดิบักลาซื้ออย่างลูกซื้ออย่างครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรเมียนพระเพโพพระโอ้จะสิว่าภาษา ชื่ออะไรครับ น้องอะไรนะครับ
มาจากบ้านไหน
น้องอะไรครับ อันพ่อแม่ขันเห็นแล้วมาเอาลูกทอนเดี๋ยวนี้ เอาจะได้ก็เดี๋ยวว่าจะโมโหจะกินลูกกินเต้าสบายดี อ่าประกาศหาพ่อกับแม่น้องเพชรลูกน้องเพชรใช่ไหมครับ
คืออะไรกันล่ะ
น้องอะไรครับน้องเพชรนะใช่ไหม ฮะ
อ่า
อะไรนะครับ คุณพ่อชื่ออะไรคุณพ่อเอาเอาชื่อเล่นคุณพ่อชื่ออะไรลูก คุณพ่ออ่ะพ่อใหญ่หยังพ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่ห้อม พ่อใหญ่ห้อม ห้อมแล้วห้อมแล้วลูกเจ้าห้อมเสียหายแล้วอะไร
เอาจังที่
ฮะ
เอามันยามไปได้ยามนี่
ไว้เด็กน้อย
เวลาพูดพูดกัน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่กลับบ้านไม่เจอลูกไปรับที่รถกู้ชีพเด้อ
ไม่คือวางฉัน
เอาคนเสียไปพุ่น
นี่บอกว่ายังมันสิแสลงแต่ฉัน
เออ ไว้ เอาไปแล้วประกาศหน่อยจะมาแต่บ้านไหนโมโหคือกัน
ไม่ว่า เออ
เออพ่อกับแม่ก็เลยจะว่าพ่อไปรีอยู่ไหน
เฮ้ยก็ดีใจเพราะว่าเพราะมันยังก็ฟังฉันว่า
เอาเด้อไปเบิ่งเอาอยู่รถกู้ชีพพุ่นเด้อ
ว่าไรอย่าห่างเมลอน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 
เออ ไปเลย เศร้าแน่แค่ร้อนเขา
จะไล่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 
ไม่เอาว่าไปหรอ ว่าไปว่าไปอีกโอ้สลัดเขาอีก ขอบคุณครับขอบคุณแม่ดีครับ เห็นว่า นี่นะ
เจ้าใส่เจ้าใส่เป็นยุติ
ฮะโอ้ยคุณหัวหูนักดนตรีเว้ย
เจ้าใส่
ว่าแม่มันก็สิได้เองหรอกเว้ย เออให้ค่อยน้ำแน่ไอ้แต่ข่อยน้ำแน่อยู่หันเออช่วยยังไงได้สองร้อยว่าค่าเงินโลดหนึ่งหมด ยังเว้ยขอบคุณแม่บีครับ
เอามา
เอานี่มันนี่มันนั่งนั่งเออแต่ผู้ต่อไปก็สิมาจะได้เกณฑ์ทหารเดียวเดียวมันแล้วนั่งลงนี่ก็ดี
ม่วนเด้อตลกครับตลกม่วนเด้อตอนไหลเอาอยู่อยู่ตลก
ยัง นั่งแล้ว
ตามมาอีกผู้นึงครับตามหาน้องเมฆก่อนครับ ก่อนจะหาน้องเมฆเดี๋ยวจะเพิ่งด้านหน้าเวทีจะน้อยครับพี่น้องครับ
โจ้มาแต่ไหน เศร้าลูกเตะ
สวัสดีครับเอกเล็กครับโอ้ยรอตลอดกาลครับนี่จวดจวดจวดมันมันเด้อ นะเบิ่งห่างเวทีจะน้อยครับ
มาจังเสียว
ห่วย อันมายังใส่ได้
ไม่เจ้าเขาดอตี
เจ้า เอาดอกแม่ไม่ได้หน้าของตะวัน
มาคาเลียทหา
ห่วยสร้างว่า
ร
กันเรียกทหารได้ไหนเบิ่งคือจะบ่ถ่วนแท้เป็นหยังนี่เป็นหยัง
เมื่อในไฟ อ่าพรพิรด
เป็นร้อย
ีสมบูรณ์ครับเป็นอำเภอกับสมบูรณ์มาเลยครับชวดอยู่ครับพี่น้องครับ
โอ้ย เป็นเลยนี่บอกว่าเกณฑ์ทหารเลย
โอ้แสดงว่าเมื่อไหร่คนมาบ่หลายปานใดครับ
อ้าวเจ้าเอินนอกข่อยกะมาจ้ะ
สงสัยสิท่าเบิ่งสาวน้อยมื้ออื่นบ่
อันบ่เป็นผู้มาปีกายนี่
แต่เบิ่งตอนดึกๆอีกรอบนึงครับเพื่อวัยรุ่นเพิ่นมาครับตอนนี้
เออ
พัดพ้นปีกายนี่บ่เนี่ย
เนี่ย
ปีนี้คือเป็นจังซี่ปีกายคือบ่เป็นแนวนี้คือเทียมอยู่
ลำโพงฝั่งซ้ายฝั่งขวายัง
ปี ยังดูแต่ปีนี้ลอย
แปดนะครับยังบ่มีคนมาหลายครับ หรือว่าไปเข้าห้องน้ำบ่ครับ
มันเป็นหยังจังลอยซะได้เดี๋ยวนี้
เอา
มันบ่เที่ยง
ช่วงเต้ยช่วงเต้ยประมาณ
ก็ฮู้ว่าบ่เทียงมันเลยไปไป
หกทุ่มจังเบิ่งอีกรอบนึงครับจะมวนสมัยครับพี่น้องครับ
คอยไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
เอา เดี๋ยวมาพวง
เออ
เป็นหยังคือได้เป็นจังไดจะว่า
มาไล่ให้น้องเมฆนะครับ อภินันทนาการจากผู้บ่าวยาเส้นครับ
ไปเฮ็ดงานก่อนจ้ะ
คุณแม่บีเด้อให้ลูกๆอ่า
ก็เลยไปลอย
สาปูนอยู่ชั้นสาม
มาไล่น้ำใจครับ ผู้บ่าวยาเส้นนะครับ
เขา
อ่าให้น้องเมย์หนึ่งพันคะแนนครับให้ไปหน่อยสามร้อยคะแนนครับ สองพี่บีครับ ให้
โต๊ะแต่ชั้น
อาจารย์ไหลสองร้อยคะแนนให้น้อง อ่า
เออ
อาบสองร้อยคะแนนน้องอุ้มสองร้อยคะแนนแล้วก็ให้น้องนิกอีกหนึ่งพันคะแนนครับให้ป้าหน่อยกับลุงตู่รวมแล้วสี่ร้อยคะแนนครับโอ้ยขอบคุณของไลน์นะครับเด้อขอให้ร่ำร่ำรวยๆ จุดจวดครับ ซาลาเต้น้องเมย์นะ เต้น้องเมย์ไหนเต้น้องเมย์
ไม่พี่รันเมย์เหรอคะ
เมย์
เมย์พี่พา
ไม่ไม่เมย์พิพาเหรอนั่นนี่บอก
เมย์พี่พา
เอา น้องเมย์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  น้องเมรีน้องเมรี น้องเมรีนี่ขี้เมาหรือเปล่าน้องเมรีนี่อยู่หรือเปล่าคะ
ครับผม
อยู่หรือเปล่า น้องเมรีขี้เมาไหมเนี่ยน้องเมรีขี้เมาไหมเนี่ย เอา เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
โอ้ยขอบคุณ
ก็สวยเลยวันนี้ก็สวยเลยวันนี้
ใส่บ้างมาดิ
เอา
ทารับมาไล่ใส่ทารับมาไล่ค่ะ
แม่นบ่เอาจดจดจด
ขอบคุณพี่ผู้บ่ายาเส้นครับผม
ครับผมขอบคุณน้องเมย์นะครับขอบคุณผู้บ่าวยาเส้นอีกรอบนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
ให้ลุงตู่เป็นสะพานให้พวงมาลัยครับลูกๆน้องๆเด้อเอา
ขอบคุณลุงตู่ป้าหน่อยด้วยนะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณน้องเมย์ครับเอามันหมานนะมาแรงเด้อมันหมานต่อครับ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับรู้สึกว่าสิ อ่าสิบเอ็ดนาทีแล้วครับเบิกแล้วมาแล้วอยู่ดีแม่สุขสุขคนครับพี่น้องเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับขอให้เจ้าภาพทั้งสองท่านเจริญเจริญเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอยู่ดีมีแรง ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับรวมไปถึงท่านผู้ชมนะครับที่เสียสละเวลามาติดตามรับชมครับ ไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ